เมตตาจากแคล้วคลาดและสุดยอดปลอดภัยแล้วให้มีเมตตาค้าขายเข้าไปด้วยมวลสารทรายทองหรือผงสุวรรณมงคลเงินล้านหลังพระหลวงพ่อทวดพิมพ์เตารีดเนื้อว่านเก่า10 กว่าปีรุ่นนี้ โบเชียนอยู่ไปครับกันยาตุลาใกล้โยกย้าย ว่าทำไมรุ่นนี้ออกมาเกือบเป็นพันองค์นะครับ เพราะว่านี่ใกล้ตุลากันยาครับมีการโยกย้ายเราให้ นะครับกับเราจะซื้อเหล้าไปให้เพื่อนโยกย้ายปลดเกษียณรับตำแหน่งใหม่เราให้เป็นหลวงพ่อทวดรุ่นนี้ครับอยากแนะนำนะครับบางคนเช่าไป10 องค์20 องค์50 องค์ก็มีครับ199ปัจจุบันท่านจะซื้อของดีอะไรล่ะครับเงิน199ให้เป็นของขวัญญาติมิตรปลดเกษียณโยกย้ายรับตำแหน่งนะครับเราให้เป็นหลวงพ่อทวดรุ่นนี้กัน นะครับถือว่าเป็นของขวัญชั้นเลิศได้แค่199ทำบุญกับวัดใส่กรอบเรียบร้อยพร้อมห้อยคอแต่อย่างน้อยนะครับท่านได้ห้อยคอกันไว้คนละองค์ครับพระเก่าๆพิธีใหญ่ๆพุทธคุณสูงๆของวัดห้วยมงคลเมตตาค้าขายแคล้วคลาดปลอดภัยปาฏิหาริย์ทรายทองครับรุ่นนี้10 กว่าปีครับรายได้ตั้งกองทุนทั้งหมดถึงอยากแนะนำทุกคนอย่างน้อยเรามาวัดห้วยมงคลทั้งทีอย่างน้อยมีพระรุ่นนี้ติดตัวไว้คนละองค์ครับพระเก่าๆพิธีต้นๆของวัดนะครับยุคต้นๆของวัดห้วยมงคลแค่199ใส่กรอบเป็นของขวัญครับหลวงพ่อต้องการว่าได้ห้อยคอกันอย่างน้อยสักคนละองค์นะครับพระเก่าๆแต่นานๆทีนะครับจะออกให้บูชาแค่199ใส่กรอบให้ด้วยอย่างนี้21 กรกฎาคมครับเพิ่งนำออกมาแต่พระ10 กว่าปีรายได้ตั้งกองทุนทั้งหมดสำหรับรุ่นนี้ไว้ช่วยวัดบ้างโรงเรียนบ้างตำรวจบ้างทหารบ้างค่าอาหารสัตว์เลี้ยงจรจัดต่างๆหลวงพ่ออนุเคราะห์พาไปหาหมอค่าอาหารสัตว์นะครับนี่อยู่ในรายได้รุ่นนี้ถือว่าเป็นสุดยอดพุทธคุณสุดยอดวัตถุประสงค์ครับถึงอย่างแนะนำวันหนึ่งเป็นพันองค์นะครับสำหรับรุ่นนี้เสาร์อาทิตย์นะครับเพราะถือว่าเป็นพระเก่าพิธีใหญ่เมตตาค้าขายแคล้วคลาดปลอดภัย ส่วนองค์ละ10 บาทก็ไม่เป็นไรนะครับ บูชาได้ด้านนี้ครับองค์ละ10 บาทก็เสา5ปี55นะครับก็ไม่เป็นไรหลวงพ่อสร้างไว้เป็นของขวัญรุ่นเดียวเท่านั้นที่สามารถบูชากันองค์ละ10 บาทนะครับส่วนองค์ละ20 บาทก็เนื้อทองเหลืองเนื้อทองแดงด้านโน้นนะครับแล้วก็ ว่านคลุกรักก็เชิญด้านโน้นนะครับ ส่วนนอกเหนือจากนี้ทุกรุ่นทุกเนื้อทุกพิมพ์นะครับให้ท่านไปเช่าบูชาได้ที่ศาลารายด้านในครับนอกเหนือจากนี้ทุกรุ่นทุกพิมพ์ไปเช่าได้ที่ศาลารายด้านในครับเป็นของวัดทั้งหมด
นะ
ฝากมั่ง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ให้ลุงถ่ายรูปด้วย
หนึ่งสองสาม โอเค
ขอบคุณค่ะอุ้ยตกบันได